สวัสดีครับ วันนี้ มา EP 7 แล้วครับ ปัญหาสปก.เรื่องหลักอีกเรื่องหนึ่งที่เป็นมหากาพย์เป็นเรื่องยาวเป็นเรื่องพิพาทมากมายก็ ในบรรดาที่ดินสปก.ทั้งหมดเนี่ย 90% พี่น้องทะเลาะกัน ทั้งพี่น้องพ่อ ลูก ลุงหลาน ย่าหลาน น้าอา หลายๆประเด็นก็คือในเครือญาตินี่แหละครับ แต่เดิมเนี่ยปัญหา การรับมรดกสิทธิ์ของพี่น้องเนี่ย บางที การที่พ่อแม่เสียชีวิตไปแล้วสิทธิทายาท สิทธิมรดกมันตกที่ทายาทคือรุ่นลูกเนี่ย บางกรณีบางบ้านเนี่ยมีลูกอยู่5คน ซึ่งบางทีเนี่ยอาจจะบางคนอาจจะได้แบ่งที่ดินสปก.ไปแล้วอาจจะเหลือยังไม่ได้แบ่งมากคนสองคน ประเด็นเหล่านี้ หรือแม้กระทั่งยังไม่ได้แบ่งเลยก็แล้วแต่บางประเด็นบางคนเนี่ยพี่น้องบางคนเนี่ยรับราชการ หรือว่าอยู่ไกล ไม่สะดวกไม่พร้อมที่มาโอนมารับมาเซ็นรับที่ดินให้อะไรให้มาเซ็นโอนที่ดินให้ ก็จะเป็นปัญหาปล่อยค้างคามาชั่วนาตาปี ตามระเบียบเดิมเนี่ย ไม่ได้มีการกำหนดเรื่อง เวลาระยะเวลาการเสียชีวิตหรือการระยะเวลาการรับมรดกสิทธิ์ วันนี้พ่อแม่ลุงป้าน้าอาปู่ย่าตายายตายไป5ปี10ปี20ปี ยังไม่รับมรดกสิทธิ์ก็มีก็ไม่ได้อะไรก็อยู่กันมาอย่างนั้นทำกินมาอย่างนั้น แต่ปัจจุบันเนี่ยในเมื่อระเบียบใหม่ออกมาเนี่ยต้องให้ทายาทรับมรดกสิทธิ์ภายในระยะเวลากำหนดปีหนึ่งเนี่ย คราวนี้พี่น้องเองเนี่ยซึ่งกรณีพิพาทเองเนี่ยซึ่งตามกฎหมายเดิมนะทุกคนต้องมาเซ็นเอกสารพร้อมกัน มาเซ็นรับรองมาเซ็นรับมรดกพร้อมกันหรือมาเซ็นยินยอมพร้อมกันเนี่ยซึ่งบางทีมาไม่ได้ทำไม่ได้ ประเด็นเนี่ยมันเลยเกิดปัญหามาคาราคาซังกันมานาน เมื่อมีการแก้กฎหมายใหม่เมื่อกลางปีที่แล้ว มีการแก้ปัญหาเรื่องการรับมรดกสิทธิ์ของพี่น้องเข้ามาด้วย การที่พี่น้องทะเลาะกันเมื่อไม่สามารถมาพร้อมกันได้เนี่ย บุคคลพี่น้องเนี่ยที่มีสิทธิ์เป็นทายาทลำดับต้นด้วยกันเนี่ย สามารถไปยื่นขอรับมรดกสิทธิ์ได้ แล้วในกรณีบุคคลอื่นพี่น้องคนอื่นที่จะคัดค้าน ก็ไปยื่นคัดค้านได้หรือไปยื่นขอรับได้เช่นกัน และในกรณีว่าถ้าที่ดินมีการจัดแบ่งอยู่แล้วอะไรอยู่แล้วหรือว่ามีการ แบ่งล็อกแบ่งแปลงกันเรียบร้อยแล้วเนี่ยไอการพิจารณาเนี่ย จะง่ายขึ้นและไม่ยากแล้วเจ้าที่อาจจะพิจารณาตามแนวทางการแบ่งหรือการทำประโยชน์จริงในระหว่างพี่น้องให้ หรือในกรณีที่มีการครอบครองทำประโยชน์อยู่ คนเดียวหรือบุคคลอื่นไม่ได้ทำประโยชน์ ไม่ได้ยื่นขอรับสิทธิ์ไอ้อย่างเงี้ย ดุลพินิจจะตกมาอยู่ที่เจ้าที่แล้วเจ้าที่มีสิทธิพิจารณาแล้วว่าจะให้ที่ดินแปลงเนี้ย ได้สิทธิ์ใครได้สิทธิ์ไปในการทำประโยชน์ที่ดินไป แต่การใช้ดุลพินิจของเจ้าที่เนี่ยต้องอยู่ภายใต้ระเบียบข้อกฎหมายด้วยใช้ดุลพินิจเกินข้อกฎหมายไม่ได้แต่เมื่อมีการพิพาทขึ้นมา ก็ต้องให้อำนาจเจ้าที่แหละครับในการพิจารณาสิทธิ์ตรงนี้ ยังไงเนี่ยแบ่งเองดีกว่าตกลงกันเองได้ดีกว่า ให้เจ้าที่แบ่งให้ ถ้าใครมีปัญหาข้างเคียงหรือผิดจากเนี้ย รูปรายละเอียดรูปปัญหาแบบปัญหา ไม่เหมือนกันสักทีเดียว สอบถามเพิ่มเติมได้ครับทางเบอร์โทรศัพท์ที่ให้ไว้หรือ add ไลน์มา ยินดีครับพบกันครั้งหน้าครับสวัสดีครับ